สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีมีน ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ในช่วงเดือนนะคะ ธันวาคมนี้นะ ยังเป็นเดือนที่มีอิทธิพลของไพ่ที่ดีนะคะ เข้ามาสถิตอยู่ ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนกับคนใกล้ชิด คนรักหรือคนในครอบครัว หรืออาจจะได้รับการช่วยเหลือในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ยังมีความราบรื่น หรือยังได้รับโอกาสอยู่นะ ไพ่ใบแรกซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองปรากฏไพ่ปีศาจนะ ไพ่ใบนี้อาจจะต้องรอบคอบควบคุมเรื่องของอารมณ์สักนิดนึง อาจจะเป็นเดือนที่เรามีความกระตือรือร้น มีความทะเยอทะยานนะคะ อันนี้คือเรื่องที่ดีนะ เรื่องของความกระตือรือร้น เรื่องของความขยัน เรื่องของความมุ่งมั่นนะ ที่จะทำในเรื่องของธุรกิจการงาน อันนี้ถือว่ามันเป็นแรงผลักดันอย่างหนึ่ง ที่ทำให้คนที่เกิดราศีมีนเนี่ยนะ อาจจะมีเรื่องของโอกาสที่ดีนะ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของความทะเยอทะยานที่มากจนเกินไปนะคะ หรือเรื่องของกิเลสนะคะ หรือเรื่องของอารมณ์ต่างๆนะคะ ซึ่งยังต้องควบคุมให้มากๆในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าอาจจะเป็นเดือนที่เรามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ แล้วการทำงานหรือการตัดสินใจที่เกิดขึ้นต้องยืนอยู่บนความถูกต้องด้วยนะคะ แล้วก็ต้องพยายามรอบคอบในเรื่องของเอกสารสัญญาทุกอย่างให้ดี ไพ่สิบดาบเข้ามาหานะ ก็อิทธิพลของไพ่ที่เป็นอุปสรรคนะ ยังมีอุปสรรคเกิดขึ้นอยู่ โดยเฉพาะอย่างที่พูดไปตอนต้นน่ะ ถ้าใช้เรื่องของความทะเยอทะยานนะคะ หรือความมุ่งมั่นหรือความขยันของตัวเองนะ ให้เกิดประโยชน์จะส่งผลดีนะ แต่ถ้าเราใช้ในทางที่ผิดนะคะ เราใช้ในเรื่องของเล่ห์เหลี่ยม หรือว่าเราอาจจะใช้ในสิ่งที่เป็นการทำธุรกิจที่ไม่ถูกต้องอ่ะไม่ถูกกฎเกณฑ์แบบนี้อาจจะส่งผลเสียได้ รวมถึงนะอาจจะถูกล็อบบี้หรือถูกหลอกถูกโกงได้ในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นก็ยังต้องยืนอยู่บนความมีสติ แล้วก็ต้องรอบคอบให้เยอะๆนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจเทาๆ ธุรกิจที่ไม่ได้เปิดเผยอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าธุรกิจที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะ บางคนก็ไปทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจขายตรงนะคะ หรือว่าธุรกิจเหล็กโลหะอะไหล่โรงกลึง แต่ต้องยืนบนความถูกต้อง ไม่อย่างนั้นอาจจะมีปัญหาได้นะคะ เดือนนี้ยังเป็นเดือนที่มีการเคลื่อนไหวอยู่นะคะ ในเรื่องของโอกาสต่างๆ อาจจะมีเรื่องของสัญญานะคะ หรือมีเรื่องที่ตัดสินใจ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานหรือการใช้ประสบการณ์เนี่ยเข้าไปแก้ไข อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วก็พยายามรอดูโอกาส หรือพยายามปรับเปลี่ยนในเรื่องของธุรกิจการงานของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ มองว่าในตำแหน่งต่างๆนี้ยังเข้ามาส่งเสริมดวงชะตาอยู่นะ ถ้าเราดูในตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะ หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย อ่ะในตำแหน่งที่อาจจะเป็นหัวหน้า อาจจะเป็นผู้ที่ร่วมหุ้นธุรกิจด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นคุณพ่อก็ได้นะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ต้องรอบคอบปัญหาด้านการเงินนะ หรืออาจจะมีเรื่องของความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ถือว่าต้องระมัดระวังเรื่องของการเงิน แต่ยังมีเรื่องของการช่วยเหลือกันอยู่นะคะ เพียงแต่ตำแหน่งนี้นะคะ ก็ต้องตรวจสอบในเรื่องของการเงินหรือการใช้จ่ายให้ดีด้วยนะคะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะ อาจจะเป็นตำแหน่งที่มีเรื่องของการหมุนจ่ายเงินในส่วนนี้ อาจจะหมุนจ่ายเรื่องของบ้าน อาจจะซื้อบ้านเพิ่ม หรืออาจจะผ่อนบ้านอยู่ หรือมีการขยายพื้นที่ หรือบางคนก็อาจจะเอาเรื่องของบ้านหรือพื้นที่เนี่ยนะคะ ไปเข้านะคะ เพื่อที่จะนำเงินมากู้อ่ะ กู้เงินอ่ะ มาลงทุนกับธุรกิจก็ได้ อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ มันก็เลยเป็นช่วงเวลานะ ที่ในตำแหน่งของบ้านหรือสำนักงานร้านค้าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น หรือบางคนมีเรื่องของการปรับปรุง มีการซ่อมแซมนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นเดือนที่เราต้องรอบคอบอยู่ รวมถึงคนไหนที่มีปัญหา มีเรื่องของการผ่อนชำระ ในช่วงเดือนนี้ก็ควรที่จะไปเดินเรื่องขยาย ในเรื่องของช่วงเวลาการผ่อนชำระหรือการใช้หนี้นะคะ จะทำให้เกิดโอกาสที่ดีนะคะ ถ้าในช่วงเดือนนี้นะ อาจจะมีเรื่องของการขายบ้านนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการขายที่นะคะ นี่มองว่าถูกโฉลกนะคะ แต่ยังต้องยืนอยู่บนความรอบคอบนะ ต้องมีในเรื่องของความไม่ประมาทนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของความกังวลใจเกิดขึ้นบ้าง แต่ยังส่งผลด้านดีนะ โดยเฉพาะอาจจะมีเรื่องของสัญญาต่างๆเข้ามาด้วยนะคะ ในตำแหน่งของบริวารนะคะ ถือว่ายังต้องระมัดระวังอยู่ อาจจะมีปัญหาเรื่องของบริวารเข้าๆออกๆในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่มองว่ายังเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ยังมีเรื่องของบริวารที่มีประสบการณ์นะ เข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ในตำแหน่งของลูกหลานเนี่ยนะคะ อาจจะมีการโยกย้าย อาจจะย้ายงานเปลี่ยนงาน หรือมีการโยกย้ายนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือโยกย้ายในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยก็ได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ในตำแหน่งนะคะของเพื่อนร่วมงานนะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อาจจะมีปัญหาหรือมีช่องว่างเกิดขึ้น ซึ่งยังต้องรอบคอบอยู่ในช่วงเดือนนี้นะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องปรับความเข้าใจกัน หรือต้องรอดูในเรื่องของการทำงานนะคะ กันอย่างแบบละเอียดนะคะ เพื่อที่จะทำให้ธุรกิจการงานเกิดการเคลื่อนไหว โดยเฉพาะในตำแหน่งของเพื่อนเนี่ยอาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วย อันนี้เราก็ต้องไปเตือนกันนะ เดือนนี้อาจจะมีความคิดที่อยากจะขยายช่องทางในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ โดยเฉพาะช่องทางออนไลน์ หรืออยากจะขายของสวยงามแบบนี้ อันนี้มองว่าเป็นความรู้สึกที่ส่งผลในด้านดีมากๆ แล้วก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่เราต้องการนะคะ ในเรื่องของความสำเร็จ ในเรื่องของการทำงานต่างๆ ด้วยความคิดไอเดียนะคะ หรือว่า ในเรื่องของการลงทุนต่างๆนี่นะถือว่ายังส่งผลดีคิดแล้วต้องลงมือทำนะคะหรือว่าเอาไอเดียของตัวเองมาเป็นธุรกิจ หรือเอามาทำเป็นรูปแบบของการทำงานนะจะส่งผลด้านดีมากๆเลยไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็แนะนำว่าเดือนนี้อาจจะต้องรอบคอบในเรื่องของสัญญาเรื่องของเงื่อนไขต่างๆที่เข้ามาด้วยนะคะคนไหนที่มีความคิดที่อยากจะไปประมูลงานนะคะหรือว่ามีความคิดนะคะที่อยากจะไปเสนองานอันนี้มองว่าไพ่ยิปซียังมองว่ายังเกิดโอกาสอยู่ในช่วงเดือนนี้แต่ให้ไปดูในเรื่องของสัญญาหรือรายละเอียดนะคะให้ชัดเจนด้วยนะจะทำให้เกิดโอกาสแน่นอนนะคะแล้วก็นะให้ระมัดระวังอาจจะถูกตรวจสอบด้านการเงินนะคะหรือเอกสารด้านการเงินยังต้องรอบคอบเช่นเดียวกันนะคะถ้ามองในเรื่องของการทำงานของคนที่เกิดราศีมีนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจหรือมีการโยกย้ายมาก่อนหน้านี้นะคะพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนนี้อาจจะต้องรอบคอบสักนิดนึงถึงแม้ว่าจะเป็นต้นเดือนที่เรารู้สึกกระตือรือร้นนะในเรื่องของการทำงานแต่ยังมีปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามานะซึ่งอาจจะทำให้นะการทำงานอาจจะเกิดการเคลื่อนไหวที่อาจจะต้องเคลื่อนไหวในลักษณะที่ต้องรอบคอบสักนิดนึงนะคะแล้วก็ต้องตรวจสอบเอกสารหรือข้อเสนอต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนด้วยนะคะอาจจะติดติดขัดขัดบ้างแหละแล้วก็ไม่ควรที่จะประมาทต้องใจเย็นๆแล้วค่อยๆขยายธุรกิจออกไปพอเข้าไปสู่กลางเดือนแล้วนะก็ยังมีปัญหาหรือความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นอยู่โดยเฉพาะตำแหน่งของผู้ใหญ่ยิ่งต้องระมัดระวังนะคะหรือในเรื่องของงานหรือธุรกิจเนี่ยนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องปรับงานนะคะหรือว่ามีเรื่องของการทำงานที่ต้องใส่ใจให้มากๆในช่วงกลางเดือนด้วยคือบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของงบประมาณหรือเรื่องของการเงินเนี่ยนะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนซึ่งมันก็จะมีโอกาสเข้ามากระทบในเรื่องของการทำงานได้แต่มองว่านะในช่วงเดือนนี้การทำงานยังได้รับโอกาสนะคะหรือยังได้รับในเรื่องของการสนับสนุนอยู่นะถึงแม้ว่าต้องเอาในเรื่องของงานหรือโครงการกลับมาปรับปรุงบ้างแต่ทำให้เรามองเห็นในเรื่องของปัญหาหรือข้อบกพร่องเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้คนที่เกิดราศีมีนเนี่ยอาจจะมีความกระตือรือร้นด้วยทำให้ธุรกิจการงานนะคะยังราบรื่นหรือยังเกิดความสำเร็จสำหรับคนที่เกิดราศีมีนอยู่นะคะ สิ่งที่ต้องรอบคอบก็คือเรื่องของเอกสารที่ต้องไประมัดระวังนะตำแหน่งของเพื่อนหรือตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะใกล้ชิดนะคะซึ่งก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะแล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องตรวจสอบในเรื่องของเงื่อนไขหรือข้อเสนอหรือกฎเกณฑ์ในเรื่องของการงานหรือการลงทุนให้ดีนะโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนนะคะจะทำให้ปัญหาต่างๆคลี่คลายออกไปได้แล้วก็ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของปัญหาด้านคดีความด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่สี่ถ้วยนะคะสี่ถ้วยมาเสริมดวงการทำงานก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกการทำงานมีรายละเอียดค่อนข้างมากและก็ไม่เป็นไปตามที่เราคาดคิดเอาไว้สี่ถ้วยเนี้ยนะคะไม่ควรที่จะเลือกงานนะคะแล้วก็ไม่ควรใช้อารมณ์กับเรื่องของงานด้วยคนที่ว่างงานนะคะก็ขอให้ปรับเป้าหมายใหม่ๆนะคะส่วนคนที่ทำงานประจำก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์บางคนเนี่ยมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาก็ออกจากงานเลยนะคะพอออกจากงานไปแล้วเนี่ยนะก็รู้สึกว่าการทำงานที่ใหม่ก็ไม่ได้ตอบโจทย์ด้วยนะก็มีความคิดที่อยากจะกลับมาทำที่เก่าเนี่ยพวกไพ่สี่ถ้วยจะเป็นแบบนี้ คิดแล้วก็ตัดสินใจเร็วทำให้เกิดความผิดพลาดในเรื่องของการตัดสินใจได้ฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนอะไรในเรื่องของการตัดสินใจแล้วก็ไม่ควรใช้อารมณ์กับเรื่องของงานด้วยนะคะควรที่จะรอดูสถานการณ์ไปก่อนหรือในช่วงสี่เดือนเนี่ยนะปัญหาต่างๆนะคะก็จะลงตัวมากขึ้นแล้วก็ส่งผลดีคนไหนที่มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานให้รอดูเวลาไปก่อนสักสี่เดือนนะคะแล้วค่อยยกย้ายนะคะ ไพ่แสงสุขก็ชี้นำในเรื่องของการทำงานนะคะว่าเดือนนี้ยังได้รับโอกาสนะในเรื่องของการทำงานผู้ใหญ่นะคะยังเข้ามาดูแลหรือใส่ใจหรือยังเข้ามาอุปถัมภ์อยู่สำหรับคนที่เกิดราศีมีนปัญหาต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายออกไปทำให้เกิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นอาจจะมีความหงุดหงิดใจบ้างถูกควบคุมถูกตรวจสอบบ้างนะคะแต่ก็เป็นเรื่องของสถานการณ์การทำงานนะคะที่ยังสดใสอยู่แล้วก็ยังเกิดความราบรื่นสำหรับคนที่เกิดราศีมีนด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีมีนนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะเกิดขึ้นมาก่อนแล้วบางคนก็เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่หรือบางคนมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานหรือการเดินทางมาก่อนหน้านี้นะคะซึ่งทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายอาจจะเข้ามานะพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนนี้ยังเป็นเดือนที่ต้องรอบคอบอยู่โดยเฉพาะในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงหรือเอกสารด้านการเงินนี่ต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพต่างๆนี้ก็ยังต้องรอบคอบด้วยยังเป็นเดือนนะที่จะหมุนเงินค่อนข้างมากนะคือในช่วงต้นเดือนนี้ต้องรอบคอบนะพอเข้าสู่กลางเดือนปุ๊บมันก็ยังเป็นลักษณะของการเงินที่ยังหมุนอยู่โดยเฉพาะบางคนเอาทรัพย์สินนะคะไปกู้เงินมาลงทุนนะคะหรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลานะที่เราต้องการที่จะกู้ยืมเงินใครล่ะเราก็ต้องมีทรัพย์สินนะคะ ที่เหมาะสมแหละเอาไปค้ำประกันแบบนี้มันจะมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นหรือบางคนก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาบันการเงินด้วย คนไหนที่มีความคิดที่จะซื้อนะคะทรัพย์สินมีค่าบางอย่างนะคะก็ต้องวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีด้วยเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินนะเพราะยังเป็นเดือนที่ยังหมุนเงินอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ถ้ามีคนเข้ามาหยิบยืมเงินนะคะไม่ควรให้ยืมปากเปล่านะควรที่จะมีทรัพย์สินมาค้ำประกันนะคะถ้าเดือนนี้เป็นลักษณะเหมือนคนมายืมเงินเราแล้วเขาเอาที่ดินมาค้ำนะคะหรือเอาทรัพย์สินมาค้ำประกันอันนี้คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าดีนะแต่ไม่ควรให้ยืมปากเปล่ามันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นแต่ถ้ามองกลับกันตัวเราล่ะตัวเราต้องการที่จะไปยืมเงินมาหมุนกับธุรกิจเราก็ต้องมีทรัพย์สินไปค้ำประกันด้วยเช่นเดียวกันรวมถึงบางคนถ้าก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องยังผ่อนบ้านนะคะหรือผ่อนรถหรือว่ามีการผ่อนทรัพย์สินมีค่าบางอย่างแล้วการเงินมันสะดุดก็ต้องไปทำเรื่องกับสถาบันการเงินนะคะเพื่อที่จะขยายในเรื่องของการใช้หนี้เพิ่มมากขึ้นหรือขยายเวลาจะได้รับการตอบรับที่ดีแน่นอนนะคะ ถ้าในช่วงเดือนนี้มีความคิดที่จะขายทรัพย์สินน่ะถามว่าขายได้ไหมขายได้นะคะแต่ก็ต้องรอบคอบในเรื่องของการเจรจาหรือเรื่องของการขายเรื่องของผลประโยชน์ให้ดีเช่นเดียวกันนะคะอาจจะถูกเอาเปรียบนะเรื่องของการเงินได้นี่ยังต้องรอบคอบอยู่นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่จักรพรรดินีนะคะไพ่จักรพรรดินีถือว่าส่งผลดีนะ การเงินยังถือว่ายังสามารถแก้ไขไปได้ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือ หรือเข้ามาแก้ไขปัญหาด้านการเงินได้นะคะ ไพ่แสงสุขก็ชี้นำในเรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินหรือผลประโยชน์บ้างนะคะ อาจจะเป็นเดือนนะคะที่มีเรื่องของการกลับไปพูดคุยกันนะคะ หรือปรับความเข้าใจกันทำให้เรื่องของโอกาสด้านการเงินยังเกิดขึ้นอยู่ ฉะนั้นนะคะ ก็เป็นเดือนที่การเงินน่ะสำหรับไพ่แสงสุขบอกว่ายังดีอยู่นะ หรือยังได้รับข่าวดีด้านการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ เดือนนี้ถือว่ามีโอกาสนะคะที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอาจจะยังต้องรอบคอบอยู่ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักในช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่ ต้องรอดูสถานการณ์หรือต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ต้องตรวจสอบด้วยว่ามีคู่นะคะ หรือมีคนรักหรือยังนะคะ ถ้าความสัมพันธ์เข้ามาช่วงปลายเดือนนี่ถือว่าดี แต่ถ้าเข้ามาช่วงต้นเดือนนี่ถือว่าไม่ดีนะคะ อาจจะเจอคนที่ไม่จริงใจ เจอคนที่เข้ามาหลอกลวง หรือหวังในเรื่องของผลประโยชน์ แต่ถ้าความรักเข้ามาในช่วงปลายเดือนนี่ถือว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาสำหรับคนโสดนะ หรือบางคนก็เข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนนั่นแหละ อันนี้เราก็ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนด้วยว่าเขามีพันธะผูกพันอะไรหรือเปล่า จะได้ไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็มีปัญหาชีวิตคู่มาก่อนแล้วนะคะ มีเรื่องของความไม่สบายใจความคิดต่างกัน รวมถึงนะอาจจะมีความหึงหวงกันมาก่อน พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนนี้ก็อาจจะต้องรอบคอบในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์บ้าง ปัญหามันยังกลับเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ แต่ยังเป็นเดือนที่ยังปรับความเข้าใจกันได้ในช่วงปลายเดือนนะ ทำให้เรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์นะคะ ยังมีเรื่องของการพูดคุยกัน มีการร่วมหุ้นลงทุนร่วมกัน หรือยังช่วยเหลือกันอยู่ในช่วงปลายเดือนนะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่ห้าเหรียญนะคะ ห้าเหรียญมาเสริมดวงความรักสำหรับคนโสดก็อาจจะยังไม่เหมาะสมในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ รวมถึงนะคะปัญหาต่างๆยังเข้ามาอยู่ โดยเฉพาะบางคนมีปัญหาหนี้สินปัญหาการเงินนะคะ ซึ่งยังทำให้เรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ยังพัฒนายาก ฉะนั้นคนโสดไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานี่นะก็จะมีปัญหาชีวิตคู่กันนะ โดยเฉพาะปัญหาด้านการเงิน ปัญหาด้านผลประโยชน์นี่แหละ อาจจะเข้ามากระทบความสัมพันธ์ได้ ฉะนั้นก็ต้องปรับความเข้าใจกันด้วยนะ ไพ่แสงสุขก็ชี้นำในเรื่องของความรักว่าสำหรับคนโสดแล้วอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ค่อยที่จะลงตัวเท่าไหร่ อาจจะเป็นความรู้สึกว่าเรามีเรื่องของภาระนะคะ หรือว่าเราต้องแบกรับภาระนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น รู้สึกว่าถูกเอาเปรียบในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ถูกควบคุมนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของความรักที่ไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่ ที่บริสุทธิ์น่ะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนมันมีปัญหาเกิดขึ้น หรือว่าอยู่กันด้วยเรื่องของผลประโยชน์หรือเงื่อนไขบางอย่างเท่านั้น แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกคุมถุงชนด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องรอบคอบสักนิดนึงนะไพ่แสงสุขก็อาจจะบอกว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น มันอาจจะไม่ใช่ความรักที่ลงตัวสำหรับคนโสดเท่าไหร่ ฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ถ้ายังไม่พร้อมนะคะ ก็ควรที่จะพัฒนาเป็นเพื่อนกันไปก่อน
รวมถึง
นะบางคนก็ยังคิดถึงคนเก่าๆด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดคนเก่าๆกลับเข้ามาความสัมพันธ์นะคะ ก็อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกันนะ ฉะนั้นคนโสดก็อาจจะ ต้องใจเย็นๆในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหาชีวิตคู่ รู้สึกว่าต้องแบกรับภาระในเรื่องของคนรักนะคะ แล้วก็ยังมีปัญหาต่างๆ ถูกเอาเปรียบนะ รู้สึกในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยดีเลย ฉะนั้นก็ต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์กันด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ บางคู่ก็อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยอ่ะ ฉะนั้นก็ต้องหาเวลาใกล้กันด้วยในช่วงเดือนนี้นะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพอาจจะต้องรอบคอบปัญหาสุขภาพเรื่องของการติดเชื้อต่างๆอันนี้ต้องระมัดระวัง เรื่องของการผ่าตัดเรื่องของอุบัติเหตุ อันนี้ก็ต้องรอบคอบด้วยอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟันนะคะ รวมถึงโรคทางเพศสัมพันธ์นะหรือช่วงล่างนี่ต้องระมัดระวัง คนไหนที่มีความคิดที่จะทำศัลยกรรมหรือผ่าตัดก็ต้องตรวจสอบร่างกายของตัวเองให้พร้อมด้วยนะคะ อาจจะต้องรอบคอบปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนะคะ หรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับภายในอะระบบภายในคือเรื่องของปอดอย่างเงี้ยหรือหัวใจ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วก็นะคะปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของนะคะอาการติดเชื้อหรือการมีปัญหาแทรกซ้อนในในตำแหน่งของไตถุงน้ำดีท่อน้ำดี หรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่สามถ้วยนะคะสามถ้วยส่วนใหญ่นะในเรื่องของสุขภาพอาจจะไม่รุนแรง แต่สิ่งที่ต้องเตือนก็คือเรื่องของอาหารการกินการดื่มนะคะ แล้วเรื่องของไขมันในเลือดหรือน้ำหนักตัว รวมถึงบางคนอาจจะมีภาษีสังคมเยอะ ฉะนั้นต้องควบคุมให้ดีนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่แสงสุขก็ชี้นำในเรื่องของสุขภาพว่าอาจจะเป็นปัญหาโรคเครียดนะคะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาสุขภาพที่ต้องไปตรวจสอบภายในนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ไปตรวจสุขภาพหรือตรวจระบบภายใน หรือต้องพยายามที่จะฟื้นฟูนะคะ ร่างกายของตัวเองในช่วงเดือนนี้ให้มากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดราศีมีนในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ คนที่เกิดราศีมีนวันอาทิตย์นะคะ เป็นเดือนที่การทำงานจะมีความกระตือรือร้นมากๆ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวนะคะ ที่ค่อนข้างเยอะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ การที่ไปสมัครงานไปสอบสัมภาษณ์ไปสอบคัดเลือกนะคะ หรือมีการคัดเลือกคัดสรรบุคลากรนะ ถือว่าจะมีโอกาสที่ดีนะคะ แต่ก็ให้รอบคอบเรื่องของเอกสารหรือเงื่อนไขที่เข้ามาด้วย และระมัดระวังการถูกล็อบบี้หรือถูกเอาเปรียบด้านการทำงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้นะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของรายได้ที่มาจากการทำงานนะคะ หรือมีรายได้ที่ไม่ได้เปิดเผยเกิดขึ้นนะ ถือว่าการเงินยังเข้ามาอยู่แต่ให้รอบคอบเรื่องของค่าใช้จ่าย และก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง หรือเอกสารสัญญาด้านการเงินนี่ยังต้องรอบคอบอยู่นะคะ ให้รอบคอบเรื่องของปัญหาด้านคดีความด้วยส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะอาจจะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักค่อนข้างมากนะ แต่เป็นความรักที่ยังไม่จริงจังนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความสัมพันธ์ต้องปรับนะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงอาจจะมีปัญหารักแทรกซ้อน หรือคนรักอาจจะนอกใจหรือมีเรื่องของมือที่สามได้นี่ต้องรอบคอบด้วยนะคะ คนที่เกิดราศีมีนวันจันทร์นะคะ ธุรกิจการงานยังถือว่ายังได้รับการสนับสนุนอยู่ในช่วงเดือนนี้ รวมถึงยังมีโอกาสดีๆ หรือได้รับการช่วยเหลือเข้ามาด้วยนะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีถือว่าโดดเด่น หรือคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ยังมองว่ายังส่งผลในด้านดีอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ก็ยังต้องรอบคอบเดือนนี้จะมีคนอิจฉา หรือมีคนเข้ามาสร้างปัญหาให้นะ ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่ยังหมุนเงินค่อนข้างมาก ให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยในช่วงเดือนนี้แต่ถ้ามีเรื่องของการเงินชดเชยหรือการเงินช่วยเหลือบางส่วน อันนี้ถือว่าถูกโฉลกนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้ไม่มีเรื่องของการเงินช่วยเหลือหรือชดเชยเข้ามา ต้องรอบคอบเรื่องของค่าใช้จ่าย หรือกำลังมีคนเข้ามาหยิบยืมเงิน อันนี้ต้องระมัดระวังด้วย ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะ หรือเป็นคนที่เราเคยช่วยเหลือ หรือเป็นคนที่เคยช่วยเหลือเราเข้ามาพัวพันในช่วงเดือนนี้ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความสัมพันธ์ยังช่วยเหลือกันนะคะ อาจจะมีข่าวการเงินบางส่วนจากคู่ครองคนรัก หรือยังช่วยเหลือกันในเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่ในช่วงเดือนนี้ หรือความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันก็อาจจะปรับความคิดกันได้นะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันอังคารเดือนนี้การทำงานต้องระมัดระวังอาจจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างยุ่งมากๆในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะมีความคลาดเคลื่อนปรากฏขึ้นด้วยนะคะ การเปลี่ยนแปลงหรือการทำงานที่เข้ามาทำให้เราควบคุมสถานการณ์ไม่ค่อยได้ในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นยังต้องพยายามประคับประคองในเรื่องของการทำธุรกิจไปก่อนนะคะ แล้วก็ต้องใจเย็นๆด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ยังเป็นเดือนที่ต้องรอบคอบ อาจจะเป็นเดือนที่ยังหมุนเงินค่อนข้างมากอยู่ นี่ต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดยังไม่โดดเด่นนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักจะมีปัญหากัน โดยเฉพาะปัญหาเรื่องการเงินเรื่องทรัพย์สินนะคะ ฉะนั้นต้องปรับกันด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ ธุรกิจการงานอาจจะเป็นเดือนที่มีธุรกิจเสริมปรากฏขึ้น หรือมีเรื่องของการทำธุรกิจกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของธุรกิจหรือสัญญาเงื่อนไขเข้ามา อันนี้มองว่ายังส่งผลในด้านดีแต่ให้รอบคอบเรื่องของเอกสารสัญญาทุกอย่างด้วย บางคนมีความคิดที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ หรือมีเรื่องของการทำธุรกิจเสริม หรือทำผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็อาจจะถือว่าส่งผลดี บางคนมีความคิดที่จะไปประมูลงานหรือเสนอสินค้า ก็ต้องมีเรื่องของการต่อรองกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังเข้ามาอยู่นะคะ แต่ก็ยังต้องรอบคอบเอกสารด้านการเงินนะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะพบรัก แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะ คือแอบพูดแอบคุยนะคะ หรือว่าแอบพัฒนากันอยู่ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักถือว่ายังต้องปรับกันนะคะ โดยเฉพาะคู่ครองคนรักอาจจะมีเรื่องของการแอบไปพูดคุยกับคนอื่นในช่วงเดือนนี้ด้วย แต่ถ้ามีเรื่องของการทำเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนี่ถือว่าถูกโฉลก แต่ถ้าความสัมพันธ์มันนิ่งละ มันมีแต่ปัญหา มันมีแต่ความสัมพันธ์ที่ลดลงไป อันนี้ต้องระมัดระวังคู่ครองคนรักด้วยนะคะ ก็เป็นเดือนที่ยังส่งผลดีนะคะ แต่ก็ยังมีคนที่จะเข้ามากลั่นแกล้งนะ ฉะนั้นต้องยืนอยู่บนความรอบคอบ แล้วก็ต้องรู้จักศึกษาในเรื่องของข้อกฎหมายเอาไว้ด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะ ถือว่าธุรกิจการงานก็อาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาบ้าง ติดขัดบ้าง ล่าช้าบ้างนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะรอดูสถานการณ์ในเรื่องของการเคลื่อนไหวหรือการขยายธุรกิจ อันนี้มองว่าการทำงานยังเกิดโอกาสอยู่ในช่วงเดือนนี้นะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายหรือการเงินนี่ยังต้องรอบคอบอยู่ โดยเฉพาะเป็นเดือนที่ต้องฟื้นฟูด้านการเงิน การเงินจะกลับมามีสภาพคล่องแน่นอน งานกลับมาเมื่อไหร่ เงินก็จะกลับมามีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะ แต่ยังต้องรอบคอบเรื่องของการใช้จ่ายอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ สำหรับคนโสดนี่มีโอกาสนะ ที่จะพบรักนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีความสัมพันธ์สดชื่นแหละ เข้ามาให้พัฒนา ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันแต่ยังกลับมาปรับความคิดปรับความเข้าใจกันได้ รวมถึงนะคะ ปัญหาเรื่องของสุขภาพร่างกายนี่ยังต้องรอบคอบ คือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้รอดูสถานการณ์ด้านการงานอย่างเดียว แต่อาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพด้วยนะ ซึ่งต้องระมัดระวังนะคะ อาการปวดกระดูก ปวดกล้ามเนื้อ ปวดเหงือก ปวดฟัน อันนี้ยังต้อง ดูแลตัวเองให้ดี เพื่อที่จะทำให้เรื่องของการขยายงานเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะ ราศีมีนวันศุกร์นะ ถือว่าธุรกิจการงานนี้ยังส่งผลในด้านดี คนที่ว่างงานอยู่ขอให้ไปสมัครงานนะ จะได้งาน ส่วนคนที่ทำงานประจำมีโอกาสที่จะมีข่าวดีหรือมีความสำเร็จหรือผลงานโดดเด่นนะคะ รวมถึงอาจจะมีการขยับขยายหรือเพิ่มช่องทางในเรื่องของงานหรือธุรกิจมากยิ่งขึ้นด้วย ความคิดไอเดีย ส่งผลดีคิดแล้วให้ลงมือทำจะเกิดประโยชน์นะคะ รวมถึงคนที่ทำธุรกิจด้านสื่อออนไลน์ ธุรกิจเกี่ยวข้องกับของสวยงามนะคะ อันนี้ถือว่าส่งผลดีเหมือนกันค่ะ การเงินรายได้ดีนะคะ แต่ให้รอบคอบเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบ้าง ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่โสดอยู่เนี่ยนะ ก็ถือว่ามีเสน่ห์มากๆนะ จะมีคนเข้ามาพัวพันนะคะ ค่อนข้างเยอะ รวมถึงอาจจะพบรักทางสื่อออนไลน์นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะ ความสัมพันธ์รักยังดีอยู่นะคะ แต่ก็อาจจะเป็นเดือนที่คู่ครองคนรักมีเสน่ห์นะ อาจจะมีคนเข้ามาติดพันได้ในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นต้องกระชับความสัมพันธ์ให้เยอะๆนะคะ คนที่เกิดนะคะราศีมีนวันเสาร์นี่ถือว่าส่งผลดีนะ ธุรกิจการงานจะได้รับการช่วยเหลือหรือมีเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีปัญหาติดขัดบ้าง ซึ่งอาจจะต้องนำกลับมาแก้บ้างนะคะ แต่ยังทำให้เรื่องของธุรกิจการงานเนี่ยนะยังเติบโตนะคะยังหรือยังส่งผลดีแหละนะคะ ในช่วงเดือนนี้อยู่ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังเข้ามาหรือได้รับการช่วยเหลือนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่ถือว่าโดดเด่นนะ อาจจะมีคนเข้ามาพัวพันสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักอาจจะต้องกระชับความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ แล้วก็หาเวลาใกล้ชิดกันบ้าง จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีมีนนะคะ มองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ยังเกิดโอกาสอยู่ แต่ในช่วงต้นเดือนยังเจออิทธิพลของไพ่เสียหาย ไม่ว่าจะเป็นไพ่ปีศาจ ไพ่สิบดาบ หรือไพ่สี่ดาบเนี่ยนะคะ อาจจะเข้ามานะ ทำให้เรามีปัญหาในช่วงต้นเดือนได้ โดยเฉพาะอาจจะถูกเอาเปรียบหรือถูกล็อบบี้นะคะ หรือมีปัญหาด้านการทำงาน หรือมีปัญหาด้านเอกสาร หรืออาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพ หรือเรื่องของกฎหมายก็ได้ ฉะนั้นให้ยืนอยู่บนความถูกต้องในช่วงต้นเดือนนะคะ พอเข้าไปสู่กลางเดือนไปแล้วทุกอย่างจะเริ่มดีมากขึ้นนะคะ สำหรับคนที่เกิดราศีมีนนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันจันทร์ วันศุกร์ วันเสาร์ วันพุธ แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันพฤหัสบดี แล้วก็วันอังคารค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกท่านนะคะ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งไว้ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปเลย วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ